สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะมาคลิปนี้มีอะไรแปลกๆไปใหม่เพราะว่ารู้สึกว่าแต่งตาเขียนคิ้วทาปากแล้วแต่ยังไม่ได้ทารองพื้นผลิตภัณฑ์ประเภทรองพื้นนะคะเพราะว่าวันนี้จะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ประเภท cushion นะคะปกติแล้วคำว่า cushion เราจะได้ยินแต่ว่าแบบมาจากฝั่งเกาหลีขาววอกนะคะตัวนี้แนะนำเลยค่ะ เป็น BEAUSKIN Pure Natural Cushion BB Sunblock นะคะตัวนี้ตัวเองได้ลองใช้มาแล้ว2ตลับนะคะก็คือ นี่ค่ะหมดไปแล้ว1อัน ขอพูดหน่อยนะคะเพราะว่า cushion ตัวนี้เป็น cushion ตัวแรกที่ลองแล้วรู้สึกว่า ให้ความรู้สึกว่ามันไม่วอกมันไม่หนาแล้วก็แบบตรงเป๊ะกับสีผิวพอดีเลย เหมาะสำหรับสาวๆที่แบบมีความรู้สึกว่าอยากให้ผิวหน้าดูบางดูไม่ลงรองพื้นดูไม่หนาแล้วก็รู้สึกว่าเป็นผิวแบบ ดูธรรมชาติค่ะ เจาะข้อมูลลึกเข้าไปในผลิตภัณฑ์นิดนึงนะคะเขาบอกว่า BEAUSKIN ตัวนี้เป็น Eco Premium Cosmetic นะคะก็คือเป็นเครื่องสำอางที่เป็นมิตรต่อธรรมชาติหมายถึงว่าเขา ผลิตส่วนผสมทั้งหมดนะคะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติแล้วก็ไม่ทำให้เกิดอาการแพ้ระคายเคืองนะคะคนที่ผิวแพ้ง่ายหรือว่าคนที่แบบผิวบอบบางใช้อะไรก็แพ้แพ้น้ำหอมแพ้ทุกอย่างโอเคค่ะเรามาทดลองให้ดูกันเลยดีกว่านะคะชัดๆใช้พับแบบนี้นะคะแล้วก็กดลงไปที่เนื้อผลิตภัณฑ์ค่ะ BEAUSKIN Cushion ตัวนี้นะคะเป็น BB สูตรใหม่ค่ะที่ผสมทั้งรองพื้นสารกันแดดแล้วก็ครีมบำรุงผิวไปในตัวนะคะ ปกปิดพวกริ้วรอยด่างดำรอยฝ้ากระได้ดีนะคะแล้วก็ให้ความรู้สึกผิวบางเบา ไม่ได้แบบหนาเตอะ ทาให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ รู้สึกเนียนแต่ว่ายังให้ความฉ่ำแล้วก็ให้ความบาง สำหรับสาวๆที่หน้าแห้งหรือว่ามีความรู้สึกว่าวันนี้อยากเผยผิวฉ่ำๆนะคะก็ไม่ต้องลงแป้งทับไม่ต้องอะไร ใช้แค่ cushion ตัวนี้ตัวเดียว จบ นี่ค่ะทาครึ่งหน้า เนื้อบางมากๆนะคะแล้วก็ ไม่ทำให้แบบหน้ามันด้วยเพราะว่าเราไม่ได้ลงผลิตภัณฑ์ลงไปหนาหนัก cushion ส่วนใหญ่ก็คำว่า BB cushion ส่วนใหญ่ก็เขาก็จะผสมสารกันแดดนะคะตัวนี้มีสารกันแดดถึง SPF 50 PA +++ นะคะ นี่ค่ะเนียนมากๆแล้วก็ หน้าไม่มันเยิ้ม นี่ขนาดไม่ได้ลงแป้งทับนะคะ หน้าดูฉ่ำแล้วก็เนียนใส เรียบร้อยค่ะปกปิดแต่ว่าบางเบา เสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ เนียนมากๆ ไม่อยากจะเชื่อว่าแบบคนผิวเข้มสามารถใช้ cushion กับเขาได้ด้วย เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบสีให้ดูกันชัดๆอีกครั้งนึงนะคะ ระหว่างสี Nude Beige 21 แล้วก็สี Natural Beige 2 ตัวนี้นะคะ ผลิตด้วยกระบวนการเทคโนโลยี Cooling เทคโนโลยีนะคะ ช่วยลดอุณหภูมิบนใบหน้าได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ สีชัดๆ 2 สี อยากให้ไปลองเล่นกันดูนะคะ ตัวนี้ work มากๆ โอเคค่ะ ไม่มีอะไรจะพูดเยอะแล้ว เพราะว่าเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ